สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขวัญแก้ว Story อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเรื่องเวลาหวนรัก ตอนที่ 22 นะครับ ผมเนี่ยจะข้ามตอนที่ 21 ไป เพราะว่ามันมีฉาก NC ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับเด็กๆนะครับที่เข้ามาฟัง ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยทำการข้ามไป แต่ว่าถ้าใครอยากไปอ่านเนี่ยก็สามารถไปอ่านได้ใน Map Market นะครับ อ่านเป็นอีบุ๊กเนาะ ตอนที่ 22 สะกดรอย แกจะไปไหนเหรอ เฟิร์นถามเพื่อนที่วิ่งลงมาจากหอ ท่าทางเร่งรีบ ไปโรงพยาบาลน่ะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีหรอก มันจะเป็นไปได้ยังไง เห็นอยู่ว่าเธอ ค่อยคุยกันนะเฟิร์น เราขอตัวก่อน ฟิล์มลาเพื่อน จากนั้นก้าวเท้าออกจากหอ เพื่อขึ้นรถโดยสารที่ตัวเองเรียกมาจากแอป ทำไมอาการไม่ดีอีกแล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วยังดีอยู่เลย อย่าเป็นอะไรไปมากกว่านี้นะ ย้อนกลับไปอาทิตย์ก่อน ฟิล์มเดินเข้าโรงพยาบาลด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม คนที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยไฟฟ้าของห้อง 501 มีอาการดีขึ้น หลังจากที่ผู้ป่วยเรื้อรังเกี่ยวกับทางเดินหายใจมาหลายปี เขาสูบบุหรี่และทำงานอยู่ในเหมืองแร่ทางภาคตะวันออก วันหนึ่งหลังจากที่เลิกงาน เขารู้สึกว่าตัวเองแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ก่อนหน้านี้มันเคยมีอาการแบบนี้มาแล้ว แต่ครั้งนี้หนักกว่าเดิม เขาไอและหายใจไม่ออกถึงขั้นเลือดปนออกมากับอาการไอจาม ทำให้ต้องเข้ารับการรักษา ปรากฏว่าเขาต้องรักษาตัวระยะยาว เพราะปอดของเขาไม่อาจรับกับฝุ่นในเหมือง และบุหรี่ที่เขาสูบมาตลอดหลายปี เงินเก็บต้องนำมาเพื่อรักษาตัวเอง ไม่มีใครดูแลเขาได้ดีเท่าลูกสาวของเขาอีกแล้ว ตั้งแต่ภรรยาเสียไป เขาไม่เคยมองหาคนใหม่อีกเลย ใครจะไปคิดว่าการรักษาตัวอยู่บนเตียง เป็นเวลาหลายปีนี้จะทำให้เงินหมด และลูกยังเรียนอยู่ ไม่เป็นไรกับพ่อ หนูทำงานเสริมเพื่อจ่ายค่าเทอมเองได้ พ่อไม่ต้องห่วงนะ เป็นประโยคเดิมๆที่ลูกสาวพูดทุกครั้งที่มาหา สิ่งดีๆยังมีอยู่บ้าง เขาซื้อประกันไว้หลายฉบับ จนแล้วจนรอด เขาได้ใช้มันทุกบริษัทประกัน ทำให้ภาระค่ารักษาไม่หนักมากเกินไป แต่อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับค่ารักษาส่วนใหญ่ ลูกสาวจะเป็นคนจัดการ เธอเดินมาถึงหน้าห้อง 501 มาถึงนานหรือยังอะเบล ก่อนหน้าเธอไม่กี่นาทีนี้เองครับ ทำไมไม่เข้าไปล่ะ เขารอให้เธอมาถึงก่อน คิดว่าเข้าไปพร้อมกันน่าจะดีกว่า เป็นครั้งที่สองแล้วที่เธอให้เขามาหาพ่อ ครั้งแรกดูท่าว่าเจ้าของใบหน้าเฉยชา แต่ยิ้มทีไรเป็นอันต้องละลายเกร็งไปทั้งตัว แต่ดีแล้วที่มาตอนนี้อย่างน้อยจะได้เจอกัน พ่อจะได้รับรู้ว่าเธอมีแฟนนะ ไปกันเถอะ เธอเปิดประตูเข้าไป สวัสดีค่ะพ่อ ไม่เห็นบอกพ่อเลยนะว่าจะมาวันนี้ หนูมาหาพ่อ เคยบอกล่วงหน้าซะที่ไหนล่ะคะ หนูกลัวพ่อเหงาเลยให้เบลมาด้วย ตัวติดกันเชียวนะ ไม่ขนาดนั้นสักหน่อย วันนี้หนูเลิกเรียนถึงได้มาที่นี่ไงคะ อีกอย่างนะคะ หนูกับเบลเนี่ยไม่ได้มาพร้อมกันด้วย เรื่องที่เราตัวติดกันเนี่ยเลิกคิดไปได้เลย เบลแอบยิ้ม นายเบล ดูแลลูกสาวของพ่อดีไหมเนี่ย แน่นอนครับ ตอบแค่นี้เองเหรอ แล้วพ่อจะรู้ได้ยังไง พ่อนี่ละก็เราสองคนต่างเรียนกันอยู่นะ จะให้มาดูแลกันตลอดคงไม่ไหวหรอก ว่าแต่พ่อเป็นยังไงบ้าง เป็นคนป่วย เรื่องนั้นเนี่ยหนูรู้อยู่แล้วค่ะ อาการล่ะ ผลการสแกนปอดครั้งล่าสุดล่ะเป็นยังไง ก็แกไม่ถามพ่อให้ตรงประเด็นเองนี่นา บอกมาได้แล้วนะคะ เบลแอบยิ้มอีกครั้งที่เห็นพ่อลูกคู่นี้หยอกล้อกัน คนที่นอนอยู่ไม่สมกับที่ป่วย ลูกสาวก็ไม่น้อยหน้าเล่นกลับเหมือนกัน เขาคิดว่ายิ่งเป็นแบบนี้เขายิ่งรักเธอ ผลการสแกนออกมาค่อนข้างดีเลย ปอดฟื้นฟูดีขึ้น พ่อก็ไม่เข้าใจหรอกที่หมอบอก แต่ดูเหมือนจะมีคำว่าดีขึ้น พ่อเลยเข้าใจว่าน่าจะดีขึ้นแหละ แค่นี้หนูก็สบายใจแล้วค่ะ ไม่อยากให้อาการทรุดหนักเหมือนที่พ่อเพิ่งเป็นแรกๆ หนูก็ไม่อยากเห็นพ่อทรมาน ลูกนี่เหมือนแม่ไม่มีผิดเลยนะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากกว่าตัวเอง ยังไงซะตอนนี้พ่อดีมากแล้ว อาการไอจามที่มีก่อนหน้านี้ไม่มีแล้ว นานๆอาจจะจามสักครั้งหนึ่ง ลูกล่ะ ที่มหาลัยเป็นยังไงบ้าง ปีนี้เรียนหนักขึ้นค่ะ แต่ไม่เป็นไรเลย เพราะตอนนี้หนูมีเบลคอย support อยู่ เขาหันมาหาเด็กหนุ่ม ใช้ได้นี่ เขาแสดงสีหน้าเหมือนคิดอะไร วันก่อนไม่ได้ถาม เธอหันไปหาพ่อ ไม่เอานะพ่อ เธอพูด ลูกหยุดไปเลยนะ พ่อแค่อยากรู้ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้เป็นใครที่ไหน เป็นคนที่ไหน ที่บ้านทำอะไร มีเงินมากพอเลี้ยงลูกไหม และสิ่งสำคัญทำอะไรกับ พอแล้วพ่อ พักผ่อนดีกว่านะ เธอรู้ว่าต่อไปพ่อจะถามอะไร เธอจึงรับขัดเขาเพื่อไม่ให้ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างๆต้องตอบคำถามที่ยากเกินกว่าจะบอกไปตรงๆ ลูกนี่ยังไงพ่อก็แค่อยากรู้ เขาพูดน้ำเสียงฟังดูเหมือนเด็กน้อยในร่างคนวัย50กว่า ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้พ่อต้องพักผ่อนนะคะ เธอห่มผ้าให้เขาพร้อมกับบอกฝันดีอีกฝ่าย ลูกสาวใจร้าย หนูกลับก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมใหม่ ถ้าแกไม่ว่างไม่ต้องมาก็ได้ น้ำเสียงประชด แต่ถ้ามาซื้อข้าวมันไก่มาให้ด้วย เอาเจ้าเดิม ได้ค่ะ เธอยิ้มและหันมาทางชายหนุ่มอีกครั้ง ไปกันเถอะ ทั้งสองเดินออกจากห้อง แต่เธอเงียบหลังจากที่พ้นประตูห้องพักฟื้นผู้ป่วย อะไรอีกเนี่ย เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เขาหันไปมองร่างที่เดินไปยังลิฟต์พร้อมกัน จะถามหรือไม่ถามดีนะ แต่ถ้าไม่รีบเคลียร์ เดี๋ยวมันจะบานปลายเหมือนตอนปีหนึ่งอีกแน่เลย เขาจำตอนนั้นได้ ตอนที่บอกว่าจะกลับจากร้านเหล้าประมาณเที่ยงคืน แต่ดันล่อไปถึงตี 5โทรศัพท์แบตหมดวันรุ่งขึ้น ไม่สิ ตอนนั้นเขาตื่นบ่ายโมงกว่า และเปิดโทรศัพท์ ปรากฏว่าข้อความเข้าเป็นร้อย ยาวเหยียดยิ่งกว่าหนังอวตาร เข้าใจว่าเธอเป็นห่วง แต่บางทีก็มากเกินไป เมื่อเข้าไปหาเธอที่หอ วันนั้นทั้งวันเธอไม่คุยกับเขาแม้แต่คำเดียว จนต้องลากขึ้นเตียงถึงจะยอมปริปาก เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เขาเห็นนะ เขาคิดในใจเห็นอะไรวะ ตอนที่พ่อบอกว่าเดี๋ยวนี้ตัวติดกันตลอดเลย เธอหันไปทางเขา เขารู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แน่นอนว่าเมื่อได้เสียกันแล้วทั้งสองเปลี่ยนสรรพนาม จากที่เคยเรียกเขาว่านายทั้งคู่เรียกกันว่าเธอ แทนตัวเองว่าเขา แล้วแต่ว่าจะเรียกออกมาจากปากใคร มันยิ่งทำให้สนิทขึ้น แต่ก่อนหน้านี้ก็แนบสนิทกันแล้วนะ เขาคิดอะไรเหรอ มีหรือที่ไอ้คนหน้าตึง ตึงและตึงอย่างเธอเนี่ยจะยิ้มให้กับเรื่องที่พ่อพูดแค่นี้ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าในหัวเนี่ยแอบคิดถึงเรื่องอย่างว่าอยู่ แค่นี้เองหรือไง ทำไมต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟด้วย อย่างกับไปฆ่าใครตายอย่างนั้นแหละ ก็มันจริงไม่ใช่หรือไง เราก็ตัวติดกัน ยิ่งตอนนั้นนะ ยิ่งตัวติดกันมากๆเลย ไม่พูดด้วยแล้ว ไอ้เด็กวิศวะหน้าบูด กวนกันนี่นา ใครกันแน่ที่กวนก่อน พ่อเธอพูดถูกแล้วนะ เธอเงื้อมือขึ้น ตบลงบนหัวเขา เธอทำอะไรของเธอเนี่ย จะตบให้ไอ้หน้าที่พูดแล้วเฉยชาเลือดท่วมสักที ก่อนหน้านี้ยังเป็นหนุ่มมาดนิ่ง มาดูตอนนี้สิ ทำไมเหรอ เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ นี่นาย เธอเลือดขึ้นหน้า แต่ขณะเดียวกันรู้สึกชอบอกชอบใจ อย่างน้อยเธอก็ได้สัมผัสความขี้เล่นของเขา ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ใครแอบมองอยู่นะ ตรงนั้นไง หลังเสา หญิงสาวรู้สึกได้ว่ามีดวงตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องเธออยู่หลังเสาต้นนั้น ตรงมุมโต๊ะที่ติดกับต้นไม้ใหญ่ของโรงพยาบาล มีอะไรหรือเปล่า เขาถามเมื่อเห็นคนที่เขาหยอกล้อหยุดนิ่งไป เธอมองไปอีกทาง เขารู้สึกว่า รู้สึกอะไรเหรอ เมื่อเรียกตัวเองกลับมาก่อนที่สติจะหลุดไปนั้น คงไม่มีอะไรหรอก ที่แน่ๆ คือเธอมั่นใจว่าต้องมีใครแอบมองเธออยู่ และความรู้สึกมันบอกว่าดวงตานั้นส่งสัญญาณความอาฆาตมาตร้ายมาที่ตัวเธอโดยเฉพาะ จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่า ลมเบาจุมพิตใบหน้าเธอครั้งหนึ่งก่อนที่เธอจะคิดว่านี่เป็นเรื่องไร้สาระแน่ๆ เธอจึงหันหลังและเดินกลับ ใช่ฉันจะเริ่มจากตรงนี้แหละ เจ้าของสมุดเล่มสีดำพูด ตอนนั้นคู่ที่กำลังหยอกล้อเดินละสายตาไป มีความสุขกันให้พอนะ เธอเริ่มคิดแผนการที่จะลงมือ มันทำให้เขาตาย มันต้องชดใช้ ไอ้คนที่อยู่กับมันต้องชดใช้เช่นกัน เพราะมึงอยู่กับมัน เฟิร์น กวาง ฟิล์ม และซอร่า ถ้านับเธอด้วยก็5คน หลังจากเรียนเสร็จในตอนบ่าย เธอสะกดรอยตามมาและคิดขั้นตอน เมื่อจัดการทุกอย่างในคราวเดียว เลือด ไม่ควรล้างด้วยเลือด ถ้าทำให้มันเจ็บปวดทรมานทั้งๆที่ยังหายใจอยู่ได้ นั่นแหละคือการแก้แค้นตอนที่ 23 ตอนเมา เนื่องจากว่าตอนนี้ครับมันมี NC ดังนั้นผมก็เลยจะตัด NC ออกไปก่อนนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีเนื้อหาที่ต้องเล่าในบทนี้นะครับ เป็นปีได้แล้วนะที่ย้อนกลับมา หนังสือเล่มนั้นยังอยู่ดีไม่บุบสลาย เขาเก็บมันไว้ไม่ให้ใครเห็น แสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเปลี่ยนแปลงเหนือความคาดหมาย ในหนังสือบอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่ามีบางอย่างเปลี่ยนแปลง ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร เขายังหาคำตอบไม่ได้ 2-3 วันที่ผ่านมาหลังจากที่เขากลับจากโรงพยาบาล เขาเปิดหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เปิดนาน สวัสดีเบล ตัวหนังสือปรากฏขึ้นเหมือนทุกครั้งที่เขาเปิด สวัสดีเจ้าหนังสือ เขาทักทายกลับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า จะว่าก็มีนะ จะว่าไม่มีก็ไม่มีเหมือนกัน คือว่า นี่มันก็ผ่านมานานแล้วนะ เรื่องมันยังไม่จบอีกเหรอ อย่างที่เห็น ถ้าหนังสือเล่มนี้ยังไม่หาย แสดงว่าเรื่องมันยังไม่จบ เขาคิดไม่ออกว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีก นอกจากเขากับเธอจะแยกจากกัน ซึ่งมันคงไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ไม่สิ มันต้องไม่เกิดขึ้น หลังจากขึ้นปี2มานี้ เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่เขาเองก็ไม่เข้าใจ ถ้าจำไม่ผิดความทรงจำมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ตั้งแต่ตอนนั้นไง ตั้งแต่ที่เจอกันครั้งแรกๆ จะทำยังไงให้เรื่องมันจบล่ะ นี่เป็นแค่บทขั้นที่หนึ่ง อย่าลืมนะว่ากลับอดีตได้เสมอเมื่อนึกถึง ปัจจุบันที่ลึกซึ้งไม่มากกว่า จุดเริ่มต้นคือจุดแรกที่ผ่านมา จุดสุดท้ายนำพาแค่ครั้งเดียว อันนั้นเนี่ยผมรู้อยู่แล้วจะบอกอีกทำไม นายเองน่าจะเข้าใจดีว่า ต้องไปให้ครบบทขั้น ซึ่งถ้านายไม่จัดการเพื่อให้เข้าใจทุกเรื่อง จะทำให้ต้องวนเวียนอยู่ในบทขั้นนั้นตลอดไป เดี๋ยวนะ ตลอดไปเหรอ อย่างที่คิดนั่นแหละ ดังนั้นนายจะเข้าใจทุกอย่างได้ดีขึ้น ขึ้นอยู่กับตัวนายเอง จะแก้ปมทุกอย่างยังไง สุดท้ายแล้วนายจะคิดได้ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนังสือพานายมายังบทขั้นที่หนึ่ง เดี๋ยว หมายความว่าผมเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้วอย่างนั้นเหรอ จะว่าอย่างนั้นก็ไม่แปลก ทุกครั้งที่เกิดเรื่องไม่คาดฝัน หนังสือเล่มนี้มีสิทธิ์จะนำนายไปยังจุดสุดท้ายก็ได้ถ้าต้องการ แต่หลังจากนั้นก็วนกลับมายังที่เดิม แล้วทำไมไม่บอกกันให้เร็วกว่านี้ ไอ้คนหน้าตึงและเฉยชาอย่างนายจะฟังอะไรมากกว่าเหตุผลตัวเอง พูดไม่ออกเลยเหรอ ทุกครั้งที่นายกลับมาความทรงจำนายจะหายไป เพราะหนังสือต้องการให้เป็นแบบนั้น ทำไมล่ะ เพราะทุกครั้งที่นายกลับมา นายไม่เคยจัดการอะไรได้เลยสักอย่าง อ่อนแอ ไร้ซึ่งความกล้าใดๆ และทำอะไรไปโดยไม่คิด มันไม่แรงเกินไปหน่อยเหรอ ถ้าครั้งนี้ไม่ลบความทรงจำอีกจะได้ไหม คงไม่ได้หรอก ถ้าเกิดทำแบบนั้นแล้ว นายต้องกลับไปอยู่ที่จุดเดิม ปี4เหรอ ประมาณนั้น ถ้ากลับไปตรงนั้นแล้ว แบบมีความทรงจำ นายก็จะรู้สึกกระวนกระวาย และตามหาหนังสือเล่มนี้เพื่อกลับมาแก้ไขทุกอย่าง อย่าลืมว่ามีเรื่องที่นายยังไม่รู้ หาเรื่องนั้นให้เจอ ถ้าเจอเมื่อไหร่ บางทีเหตุผลของเรื่องทั้งหมดอาจจะถูกจัดการก็ได้ รวมถึงความรู้สึกของนายด้วย ความรู้สึกของผมเหรอ บางอย่างมันค่อยๆเชื่อมให้นายเข้าใจเอง ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป และตอนนั้นนายจะยอมรับเรื่องความทรงจำส่วนนั้นไหม แล้วแต่นายตัดสินใจ หนังสือเลือกนายแล้ว มันย่อมทำตามที่นายร้องขอ เขาปิดหนังสือ ถอนหายใจครั้งหนึ่งก่อนที่จะผละตัวเองออกจากห้องนอน ถ้าเขามีความทรงจำทั้งหมดก็คงจะดี เพราะเขาจะได้รู้ว่ามันต้องทำยังไง แต่เหมือนหนังสือต้องการให้เขาเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง ถึงจะบอกเขาหลายอย่าง ถ้าเขาไม่รู้สึกแปลกๆถึงลางสังหรณ์ ที่น่ากลัวเกินกว่าจะอยู่นิ่งได้ เขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ทั้งๆที่ตอนนี้เขากับเธอมีความสุขนะ แต่ลางเหตุที่พัดผ่านมากับลมเหนือเนี่ยมันคืออะไรกัน ต้องหาคำตอบของทุกเรื่องให้เจอ 3 วันต่อมา เบล เธอเรียกเขา ชายหนุ่มเดินมาถึงหอด้วยสีหน้าตึงๆ เจ้าวานน้อยไม่ต้องทำหน้าตึงๆเครียดๆตลอดเวลาก็ได้นะ ไม่ชอบชื่อนี้เว้ย ถึงแม้จะมาจากคนที่เขารัก การขึ้นเตียงด้วยกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยทำเธอสนิทกัน เขาตอบครับ ตอบสั้นจัง ตัวเองก็รู้ว่าเขารีบมาที่นี่ เรียกมาตั้งแต่เช้านี้มีอะไรเหรอ เขามองนาฬิกาข้อมือ วันนี้เขามีสอบนะ เธอบอกเขาแล้วนะเมื่อวาน เขาก็เลยจะให้เจ้าวานน้อยของเขาเนี่ย เอาอันนี้ไปให้พ่อที่โรงพยาบาลหน่อย เธอยื่นกระบอกใส่น้ำให้เขา เขารับมา มันคืออะไรเหรอ ตอนนี้พ่ออาการดีขึ้นมากแล้ว หลายวันก่อนเนี่ยท่านบอกอยากกินชาที่ซื้อจากร้านอาแปะข้างบ้าน เดี๋ยวนะ ทำไมต้องเป็นร้านอาแปะข้างบ้านด้วย ก็พ่อเนี่ย กินร้านนั้นมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนที่เขาอยู่บ้านเขาชอบไปนั่งร้านน้ำชาของอาแปะตลอดเลย พอตอนนี้เขาอยากตามใจพ่อบ้าง จึงเอาใบชาใส่ขวดกระบอกนี้เอาไว้ เขามองหน้าเธอ เธอเนี่ยเป็นคนที่น่ารักจริงๆเลยนะ นั่นแหละ เลยวานให้นายเนี่ยเอาไปให้ที่โรงพยาบาลหน่อยนะ ค่อยเอาไปให้ตอนสอบเสร็จไม่ได้เหรอ ตอนนี้แหละดีที่สุดแล้ว ยังติดอยู่ในช่วงเช้าพ่อยังดื่มได้ ก็ได้ครับ เธอยิ้มแก้มปริ แล้วก็หยิกแก้มของเขาครั้งหนึ่ง น่ารักจังเลยเจ้าวานน้อยของเขา แน่นอนอยู่แล้ว เธอหาไม่ได้แล้วนะ ของดีจากคณะวิศวะเลยนะบอกไว้ก่อน แหมได้ทีเอาใหญ่เลยนะ เธอยิ้ม งั้นเขาไปก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปให้เลย แล้วตอนเย็นเจอกันตรงนี้ที่เดิมนะ ไปหาอะไรกินกัน ได้เลยครับ ทั้งสองจากกันตรงหน้าหอ รับรู้ได้ถึงอารมณ์ รับรู้ได้ถึงอาการ รับรู้ว่ารักระทมถึงแม้จะเจ็บก็ต้องยอม ฟิล์มหันหลังให้เขาก่อนจะยิ้มปริ่มราวกับได้ทำอะไรสักอย่างสำเร็จ